สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ryotho นะครับ ดูสภาพผมผมนะครับ เพิ่งตื่นเช้าเลย วันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูนะครับว่าผมกินอะไรในช่วง peak week นะครับ peak week เนี่ยก็จะพิเศษนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะ เพราะว่าตอนนี้ผมแบบว่า โหลด carb ไงโหลด carb อยู่ตอนนี้ หลังจากที่ผมเดินวนมานานนะครับ หลังจากที่ผมอะตัดข้าวไปประมาณสามวัน วันนี้ก็จะได้เวลาของการโหลดแล้วนะครับ นี่ก็แต่ว่าก่อนจะโหลดนะครับ วันนี้พี่แทนนะครับบอกให้ผม cardio ก่อน เพราะว่า เพราะว่ายังยังไม่ lean มาก แต่ว่าก็โอเคอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าทำงานไปด้วยนะครับ จะได้ทีเดียวเลย ไม่มีคลิปลงใน TikTok พอดี โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันหลังจากที่เรา cardio เสร็จด้านล่าง แล้วผมก็จะทำมื้อเช้าให้ดูเลย ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำมื้อเช้ากันนะครับ อันนี้ก็คือไก่ที่แม่ผมนะครับหั่นไว้ให้นะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าหม้ออบเลยนะ แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งนะครับ นี่ที่ต้องกินอีกนะครับ มาเดี๋ยวมาทำหน่อไม้ฝรั่งให้หน่อยได้ไหม
ทำอะไรอ่ะ ต้ม
เออ
อืม
ทำไม่ค่อยอร่อย ผมทำไม่ค่อยอร่อยนะครับ ให้แม่ทำดีกว่า ทำแล้วมันโคตรแข็งเลยอะนี่เดี๋ยวเราเอาเข้าหม้ออบเลย อันนี้ก็คือมื้อหนึ่งสองสามนะครับ อันนี้มื้อสี่ห้าหกนะ แต่ว่าวันนี้นะผมจะไปดูซูเปอร์แมนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกินมื้อเช้าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราเดินทางออกไปนะ ระหว่างรอไก่นะครับ ก็มาเตรียมน้ำกับเกลือสักหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้กินทั้งหมดเจ็ดลิตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆลดละ หลังจากเพิ่มมาลิตรหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเกลือนะครับ โอเค เราก็จะใส่ไปเลย อันนี้คือเกลือใส่กับน้ำนะครับ เกลือวันนี้แม่งเยอะจัดเลย ดูดิ กินน้ำเป็นน้ำเกลือเลย แม่งใส่ระหว่างรอไก่นะครับผม ก็ค่อนข้างดีใจนะครับ ได้กินข้าวแล้วนะครับ อะไรทั้งปวงก็โอเคละ เมื่อกี้ก็แอบกินข้าวไปคำนึงนะครับ โอ้โหโคตรอร่อย หวานมากแบบถ้าไม่กินข้าวนานๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าพอกินอ่ะแล้วรสชาติข้าวมันหวานแบบ นุ่มจัดอ่ะ โอ้โห พูดไม่ถูกอ่ะ แต่มันอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆใส่เกลือเข้าไปก่อน ก็กระจายน้ำดีๆนะครับทั้งวันนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าคือถ้าเรากิน carb อย่างเดียวแต่ว่าไม่กินน้ำเนี่ย มันก็จะไม่มีสิ่งที่นำพาคาร์โบไฮเดรตหรือว่า carb หรือว่าข้าวเนี่ยที่เรากินเนี่ยเข้ากล้ามเนื้อนะครับ อืมเราต้องมีสิ่งที่นำพาก็คือน้ำนั่นเอง แต่ก็ถ้ากินปริมาณเยอะไปนะครับ ก็จะบวมนะในวันแข่งนะ เออ แต่นี้เราก็โหลดละโหลดข้าวแล้วก็โหลดน้ำเข้าไปด้วย อืมมันจะได้นำเข้า ไก่ผมเสร็จพอดีนะครับ นี่มา เดี๋ยวเรามาตักเข้าจานเลยอึ๊บมาแล้วนะครับ นี่อาหารมื้อเช้าของผมนะครับ ก็เก็บความรู้นิดนึงนะครับ แชร์ก็คือช่วงนี้เนี่ยช่วง peak week เนี่ยสารอาหารที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เรื่องของน้ำกับโซเดียมอะไรประมาณนี้ที่สำคัญนะ พวกโปรตีนเนี่ยก็กินเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อเฉยๆนะครับ อาจจะไม่ได้กินเยอะมาก เพราะว่าไม่ได้สำคัญเท่ากับ สาม อย่างที่ผมพูดไปครับ น้ำแล้วก็โซเดียมก็คือเกลือที่ผมใส่ไปเนี่ยแหละ เออเขาจะให้ความสำคัญกับพวกนี้มากเป็นพิเศษนะครับ คือต้องเป๊ะมากๆนะ ถ้าอะไรไม่เป๊ะเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็อาจจะแบบออกมาได้ไม่ดีนะ ในวันแข่งนะ ประมาณนี้ก็ผมขอกินก่อนแล้วกันแบบข้าวเน้นๆอื้อหืออร่อยมากนะครับ จากที่แบบสามวันกินแค่ไก่นะแค่ขอคำไก่อ่ะอื้อหือหน่อไม้ฝรั่งเอออันนี้ช่วยในการขับน้ำนะครับมีฤทธิ์ในการขับน้ำก็ช่วยให้เราแห้งขึ้นนั่นแหละไอ้ตัวนี้อืมไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหนังกันเลยนะครับ อาจจะได้ยินเสียงนี่ดูดูเดี๋ยวผมให้ดูเขาทำอะไร อ่า นี่ อ่า มันเป็นบาร์ calisthenics ครับ ที่บ้านผมเองนะครับ เดี๋ยวไปเปิดให้เล่นฟรีเลยนะครับ อ่า น่าจะได้ช่วงไม่นานนี้นะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ปล่อยไปแล้ว อาจจะ อาจจะเสร็จแล้วก็ได้นะครับ รอผมประกาศนะ ถ้าใครอยากมาเล่นนะครับ บาร์ calisthenics แถวเทวันโคราชนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ ผมเปิดให้เล่นฟรีนะครับ แต่ว่า อ่า ก็อุดหนุนน้ำในน้ำในฟิตเนสผมหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อแบบเป็นการสนับสนุนนะ จะได้ปรับปรุงนะครับ โอเค ก็สาย calisthenics สาย calisthenics ครับ รอได้เลย ตอนนี้ก็มึนละ เดี๋ยวผมว่าต้องไปรับแฟนก่อน แฟนยางแตกนะครับ ตอนแรกจะขับมา โอเค เดี๋ยวเราขับไปรับเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้สิ่งที่ลืมก็คือกุญแจรถเดี๋ยวไปเอากุญแจรถก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในโรงหนังเลย เอ้ยไม่ใช่ในโรงหนังดิในห้างนะครับ โอเคนะครับหลังจากผมมารับแฟนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปบิ๊กซีโคราชนะครับเพื่อที่จะไปดูหนังนะครับไปดูซูเปอร์แมนนะครับก็ เออ ผมผมมีเรื่องจะเล่านะครับก็คือ มันมีดราม่านักพากย์เนาะผมไม่คิดว่าแม่ผมจะรู้ด้วยแม่ว่าแบบเฮ้ยเชี่ยแม่ง นักพากย์ดราม่านักพากย์อะไรเงี้ยเชี่ยพี่เอ็มอ่ะสุดยอดอ่ะแบบ คือมันก็ถือว่าแบบกระตุ้นวงการหนังนะทำให้แบบว่า แบบ เออผมรู้สึกว่าแบบ เป็นเคสตัวอย่าง ที่ดีนะแต่ผมไม่ไม่ไม่รู้ว่าต้องมาลองไปดูของจริงนะว่าจะเป็นยังไง อาจจะมีบทพูดสนทนาในหนังแล้วก็อยู่ๆคนก็หัวเราะอะไรเงี้ยอาจจะมีได้นะ โอเคแต่ผมจะลองไปดูนะครับพากย์ไทยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงด้วยนะ รอดูกัน ตรงนี้เลยแล้วกัน เนี่ยคนดูโคตรเยอะ ปกติโรงนี้ไม่ค่อยมีนะ โอเค บัตรมาบัตรมา โอ้ let's go เอา โอเค ถึงแล้วได้แล้วไปเข้าโรงกันเถอะ โอเคนะครับผมดูหนังเสร็จแล้วแล้วก็ มากินนะครับ มื้อเที่ยงของผมนะครับโหลดข้าวเหมือนเดิมนะแต่ว่า เดี๋ยวเรื่องหนังไปคุยกันบนรถเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนไม่ไหวหิว บ่ายสองละ นี่ครับกระเป๋าใหม่ผมกระเป๋า ในอนาคต Pro พี ซี National นะครับ เฮ้ยนี่ ผมซื้อซื้อมานะครับเขาลด ก็มีแบบว่าสติกเกอร์อะไรเงี้ยไว้แตะผมว่า ปกติมันใส่แค่ไม่กี่อันนะแต่ผมติดหมดเลย ดูดิ เฟี้ยวนะโคตรเฟี้ยวอันนี้ แต่ก็ราคาก็แพงพอสมควร แต่ว่าเอาไว้ใส่ข้าวได้แล้วก็ใส่หนังสือไปเรียนอะไรเงี้ยคือของเก็บมันเยอะดี ก็ถ้าสมมติเดินทางแบบ เดินทางไปไหนก็เอาเอาไปใช้ได้หรือว่าไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเอออวดของใหม่หน่อย ไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าหลังจากผมกินเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยว ไปพูดถึงหนังนิดนิดหน่อยผมว่าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ นักรีวิวนะครับแต่ว่าก็ ชอบมากๆเรื่องนี้เดี๋ยวไปคุยกันหน่อยไป ก็เออผมไปเจอช่องนึงนะครับเขาจัดอันดับผมว่าเป็น creator TikTok ที่สกปรกที่สุดนะครับเท่ากับ Ryotho นะผมจะอ่านให้ฟังนะ บอกให้มันตัดผมเถอะ คือว่าถ้าดูแลความสะอาดไม่เป็นพยายามเตือนสุภาพสุภาพก็ยังนี่ดูนะครับ ผมก็เลย ได้คอนเทนต์นะครับงั้นโทรศัพท์มาดูดิ นี่ครับผมถ่ายไว้แล้วนะครับนี่ คือผมไม่ได้คอนเทนต์แบบชิวๆอะ ดูดูดู นี่มันเห็นไหมเนี่ย เออเดี๋ยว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 ผมลงนะครับไปหาดูกันได้นะครับ หลังจากผมดูมานะครับดูจบนะครับซูเปอร์แมนผมบอกเลยนะครับเป็น หนังที่ดีมากในปีนี้นะครับเพราะว่าคือปีนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ดู แทบไม่ได้ดูหนังหนังเลยนะผมรอดูซูเปอร์แมนเลยเพราะว่าแบบเออเป็นคนที่ชอบ เรื่องพวก comic เรื่องซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้วนะครับผมเลยแบบเชี่ยแม่งตื้นตันมากแบบสนุกจัดแบบ สนุกไหม
สนุก
เนี่ยแฟนผมไม่บอกว่าสนุกเลยนะแบบผมรู้สึกว่าแบบ เออหนังมันโอเคนะไม่ใช่แบบว่าแค่แบบสู้กันอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันยังมีแบบว่า อะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าคาดไม่ถึงก็ไม่ใช่มันก็มันก็ แบบเล่นกับสภาพจิตใจอะไรเงี้ยอารมณ์คนอ่ะแบบเชื่อมันดีนะแบบเป็นหนังที่ดีเลยผมก็แนะนำนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็ไปดูได้นะครับเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับแต่ว่า ผมแฟนคลับ ดี ซี นะครับ โอเคถือว่าเป็นหนังเปิดจักรวาลที่ดีนะครับใครยังไม่รู้ก็คือ จักรวาลซูเปอร์แมนหรือว่าจักรวาล ดี ซี อันเก่าอ่ะที่ ที่เฮนรี่คาวิลแสดงหรือว่าแบทแมนอะไรเงี้ยเบนเอฟเฟกอ่ะแสดงอ่ะเขาก็จะโละทิ้งนะก็จะ reset จักรวาลแล้วแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของจักรวาลใหม่นะครับผมว่าบอกเลยว่าเป็นการเปิดตัวได้ดีนะก็ต้องดูเราดูรายได้เขาว่าได้ว่าจะดีแค่ไหนนะแต่ผมก็เชียร์นะเพราะว่าผม ค่อนข้างชอบ ดี ซี อยู่แล้วนะชอบซูเปอร์ฮีโร่ ดี ซี อยู่แล้วโอเคเดี๋ยวพูดมันเยอะไป โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็โหลดอย่างเดียวเลยคือคือวันนี้ผมไม่มีไม่มีอะไรทำเลยเอาง่ายๆคือ ผมไม่ได้ซ้อมเพราะว่าผมอาจจะเก็บไกลโคเจนไว้ในกล้ามเนื้อเนาะแบบเราโหลดเข้าไปโหลดเข้าไปแล้วเรารอไปปั๊มหน้าเวทีทีเดียวพอเราปั๊มหน้าเวทีปุ๊บกล้ามเรามันจะดูฟูอ่ะตอนนี้หน้าที่ของเราในวันที่โหลดก็คือ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับก็คือไม่เครียดนะไม่เครียดไม่อะไรเลยเพราะถ้าเครียดปุ๊บ เราจะบวมอ่าประมาณนั้นเราก็ใช้ชีวิตชิวๆนะครับง่วงก็นอนง่วงก็นอนตื่นมาโหลดตื่นมาโหลดประมาณนี้แล้ว แล้ว carb ที่เรากินอ่ะมันก็จะเข้ากล้ามเรานะครับพอวันแข่งเราก็จะดูโหดไปขอตัวกลับบ้านก่อนหลังจากผมกลับมานะครับก็ มาถ่ายคอนเทนต์สักหน่อยนะครับให้มีอะไรลงในช่องนะครับแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูได้เลยแล้วก็มาโหลดมื้อที่สามนะครับก็คือมื้อนี้เหมือนเดิมข้าวกับไก่นะครับ อืม ปริมาณอาหารเท่าเดิมนะประมาณนี้ อร่อยเหรอ ก็ผม มายิมนะครับเพื่อมาให้พี่แทนเช็คสภาพให้หน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับพร้อมแข่งหรือเปล่าหลังจากโหลดไปนะครับมาดูว่าฟูขึ้นไหม
เอ้ยเส้นเลือดหน้าท้องมาเว้ย
โอ้ย อืม
พี่ดูท่าโพสให้ผมหน่อย
อ่า
ท่าโพสต้องพับของ ผมว่าจะทำมืออย่างเงี้ยนะ
จะทำมือไง
ทำมืออย่างเงี้ย
ทำมือคว่ำอ่ะลองทำมือคว่ำก่อน
เออผมผมรู้สึกว่าคว่ำแล้วผมแม่งเปิดปีกได้มากกว่า
อ่ะ โอเค
อย่างเงี้ยพี่ใช่ไหมน้ำหนัก
พอหัน โอเคโอเค
ท่านี้แหละไม่ถนัด
อ่ะดีๆอันนี้ ชึบ ท้อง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  ท้องอีก
แสดงว่าต้อง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เลื่อนมา
ชึบ เออดีขึ้นดีขึ้น
อย่างนี้เนาะ
ใช่ดีขึ้น
ก็คือผมต้องกินของก่อน กิน
อ่ะฮะ เออ ใช่ดีขึ้นเลย
อ่า
อ่ะขวาหันจำไว้ด้วย ชึบ ดูแบบ โอเค เออข้างนี้แม่งโคตรสวย อันเนี้ยแบบโอเคเลยอะ
คือผมไม่ได้เก่งท้องเลยเว้ยข้างนี้
มันน่าจะชินอะ
ข้างนี้คือหายใจเข้า
เออ
เดี๋ยวผมลองผมหายใจเข้า
เนี่ยมันก็ดูจัดสู้กันไม่ได้นะเว้ย
เนาะ
ข้างไม่แม่งดูจัดจัดกว่า ดูแบบดูแตกกว่าดู
คือคือท้องข้างข้างนี้มันยืดเลย
เออ ชึบ อืมดีดี
แล้วก็ ข้างนี้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหุบมากไม่ต้องหุบท้องข้างมาก
ไม่ต้องกดอย่างนี้
เออไม่ต้องกดตัวมันสั้น
อ่า อันนี้เรา
อืมได้
กดตรงกลาง
เนี่ยเค้นได้ดีฮะเนี่ยอันเนี้ยโอเคแล้วใช่ ถ้าเค้นดีมันก็ดูแห้งอ่ะ
ท้องแล้วพี่
อืม
ปล่อยเยอะ
ใช่ อ่าเค้น นั่นแหละบีบอก เออ โอเค
ยังไงพี่โอเคไหม
โอเคเดี๋ยวตัดน้ำลดน้ำก็แห้งกว่าเดิมแล้ว
ดูอกผมนะครับ อ่า อ่า โอ้
ไหนปอนปอนดิ
คลาสสิก
อืม โอเค เรียบร้อย
อ่ะขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากผมโหลดไปนะครับ น่าจะลืมถ่ายมื้อนึงนะ ก็กินคล้ายๆเดิมเลยนะครับ ห้ามื้อ แต่ว่าสองมื้อเช้ามีหน่อไม้ฝรั่งแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วนะครับ เพลียมากพอได้รับคาร์โบไฮเดรตสูงๆนะครับ ก็ มันก็จะง่วงเป็นปกตินะ เพราะว่าหลังจากที่เราไม่ได้กินเลย พอมากินมันก็จะ เออ มันก็จะแบบได้รับเยอะเกินไง โหลดมันก็เยอะอยู่แล้ว เออ แล้วเดี๋ยวผมก็จะโหลดไปเรื่อยๆนะครับ จนวันแข่งนะ ก็เดี๋ยวถ่ายดูนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ ว่าผลการแข่งขันเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะครับ ใครมาดูถึงตอนนี้ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่รับชมคลิปผมมานานขนาดนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับ ฝากกดหัวใจ เอ้ยไม่ใช่ดิ ฝากกดไลค์ เออ แล้วก็กดติดตามผมกันด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่กดนะ แล้วคนที่ลืมกดกระดิ่งนะครับ ก็ฝากกดไว้เพื่อ เป็นแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคนที่แบบเอออยากดูคลิปก่อนใครอะไรอย่างนี้ เผื่อเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเราเลย ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ไปละ ผมไม่ไหวแล้วง่วงจริงๆ เจอกัน คลิปหน้า